ต้องออกไปก่อนมันก็เสียโอกาสนะครับให้ความสำคัญการบริหารลูกค้า นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบภายใน และที่สำคัญผู้จัดการสมัยใหม่ต้องให้ความสำคัญกับองค์ความรู้การเรียนรู้นะครับเพื่อการเติบโต นี่คือ4มิติที่เราจะต้องมองต่อไปนี้ และจะบริหารจัดการกับ4เรื่องยังไงตั้งเป้าหมาย ใช้ MBO Management by Objective บริหารโดยใช้วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเป็นที่ตั้งตั้งเป้าหมายขึ้นมาก่อน นะการเงินนะเป้าหมายเราคืออะไรลูกค้าเราจะตั้งเป้าหมายยังไง นะครับเราจะบริหารยังไงระบบภายในนะคนของเราจะต้องผ่าน1 2 3 4 5แล้วเราจะมีส่วนร่วมไปพัฒนาระบบหรือรักษาระบบยังไงนะครับการเติบโตเราเนี่ยนะฮะจะกำหนดการเติบโตให้ตัวเองยังไงกำหนดเป้าหมายขึ้นมาวางแผนปฏิบัติ นะแล้วก็มีการประเมินอย่างเราตั้งว่าเราจะส่งคนเข้าสู่ห้องรีคูดสัปดาห์ละ3 คน 2 คน นะครับเพื่อให้เข้าไปใน B1 ระบบของ B1 1 คนต่อสัปดาห์เราตั้งเป้าหมายขึ้นมาพอถึงเวลาอ้าวมันตั้งไว้1มันไม่ได้1นะเราประเมินผลเห็นว่ามันไม่ได้เราจะปรับเปลี่ยนแผนยังไง โทร10 คนนะครับไม่มาเพิ่มเป็นโทร15เพิ่มโทร20โอ้โทรเยอะก็ยังไม่มาปรับบทโทรเปลี่ยนแผนโทร เปลี่ยนวิธีการชวน ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อบรรลุเป้าหมาย นะครับแล้วก็ตั้งรางวัลให้ตัวเอง ตั้งเป็นขั้นบันได นะเหมือนเมื่อวานเขาตั้งเงินส่งเสริมมาให้ UM เห็นไหม เขาไม่ได้เงินส่งเสริมทำได้เท่านี้เอาไป10,000เลยทำได้เท่านั้นก็เอาไป10,000ไม่ใช่ เขาให้ตามความทุ่มเทและตามความสามารถและผลงานมันก็จะทำให้ได้งานเยอะขึ้น คนที่เขามีไฟเขาทุ่มเทเขาก็มองเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้แค่ 5,000 นะ ถ้าคอมมิชชั่นทั้ง UM เนี่ยนะ 60,000 เขาได้ 5,000 แต่ถ้าเขาทุ่มเทเขาขยันเขาร่วมกับทีมงานเขาช่วยกันสร้างนะเขาขึ้นไปถึง201,000เขาได้ 18,000นะเขาก็จะวางแผนเขาก็จะทุ่มเทนะรางวัลที่ตั้งเนี่ยต้องเป็นขั้นเป็นขั้นนะหลักการตั้งรางวัลเราก็ตั้งรางวัลให้ตัวเอง นะถ้าเราทำได้เท่านี้นะเราจะให้รางวัลตัวเองยังไงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงจูงใจให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนี่คือโปร2โปรแรกคุณสมบัติ ของคนที่ประสบความสำเร็จและของผู้จัดการโปร2สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญ4เรื่อง นะครับและวิธีการบริหาร4เรื่องนี้นะครับ1 2 3 4 5นี่คือโปร2โปร3 CRM เจาะลึกเข้าไปอีก นะใกล้เรื่องงานเข้าไปอีก กรุงเทพมาครบแล้วใช่ไหม
ครับ
เบรกกี่โมงเนี่ย อะ เบรกนะ เช้ามีเบรกกาแฟ มีเบรกบ่าย อ๋อโอเค อ่ะพร้อมจะเข้าสู่ M โปร3ยัง โปร3คือ CRM นะครับเดี๋ยวเรามาว่าทฤษฎีกันก่อนตามตัวบทของทฤษฎี CRM คืออะไรนะครับแล้วค่อยนำไปสู่เรื่องงาน CRM นะครับ บทนี้สำคัญมากๆอย่ากระพริบตา นะลืมตาขึ้นลืมตาขึ้นลืมตาขึ้น CRM คือ Customer Relationship Management หมายความถึงการบริหารลูกค้าสัมพันธ์ นะเป็นการกำหนดกลยุทธ์นะเป็นเครื่องมือขององค์กรเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับอยู่กับเราไปตลอดไม่หนีไปไหน ให้ลูกค้าจงรักภักดีต่อแบรนด์ของเรา นะต่อตัวเราต่อหน่วยงานเราใครก็ตามที่มาเป็นลูกค้าเราแล้วจะไม่เปลี่ยนเป็นลูกค้าของคนอื่น และมันรวมถึงการสร้างลูกค้าขึ้นมาด้วย นะครับนี่คือ CRM จดด้วยเหรอ เอาจด งั้นเราไปช้าๆก็ได้นะครับ พูดง่ายๆ CRM ก็คือนะครับการบริหารลูกค้านั่นแหละ ทำยังไงลูกค้าทำไงเราจะมีลูกค้าทำไงลูกค้าเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะขยายวงขึ้นเรื่อยๆทำยังไงลูกค้าของเราจะไม่ไปเป็นลูกค้าของคนอื่นจะจงรักภักดีต่อแบรนด์ของเราต่อตัวเรานะครับ ใครคือลูกค้าเราบ้าง ช่วยอาจารย์คิดหน่อยลูกค้าเราคือใคร ลูกค้าเราคือ3กลุ่ม ลูกค้าธรรมชาติลูกค้าคนรู้จักอันนั้นไม่ใช่นะครับคนละอย่างนะฮะในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการนะครับลูกค้าของเราเนี่ยมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆนะไอ้3อย่างนี้คือลูกค้าของ FA นะครับที่เขาจะไปขายประกันแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการลูกค้ากลุ่มที่1ของเราคือลูกค้าที่ซื้อประกันกับทีมงานเรา ไม่ใช่แค่ซื้อกับเรานะ พอร์ตของ M เนี่ยคือลูกค้าทั้งหมดของทีมงานที่อยู่ภายใต้การบริหารของเราทั้งหมดนะครับ ที่เราขายจริงอาจจะมีแค่ 4-5 ราย แต่เมื่อเป็น M แล้วเชื่อไหมครับผ่านไปปีหนึ่ง2 ปีลูกค้าเราจะมี 300-400 รายจากทีมงาน ที่ขายขึ้นมา แล้วทีมงานบางคนขายเอาไว้เนี่ยนะครับ สร้างทีมไว้ขายไว้แล้วก็ไม่อยู่ มรดกตรงนี้บริษัทก็จะส่งมอบมาให้เรา เราจะมีลูกค้าเกิดขึ้น 300-400 รายโดยไม่รู้ตัว นะวันนี้ M เก่าๆ M ยุคแรกๆนะครับเมื่อ ที่มาบุกเบิกอาจารย์เมื่อ3 ปีแล้วตอนนี้กลายเป็นมีลูกค้าอยู่ในพอร์ตของเอง 300-400 ราย นะอย่าง M สมยศนะขายเองแค่150,000นะครับตอนนี้ในพอร์ตของ M สมยศมีเบี้ยอยู่9 ล้าน นะที่ M สมยศจะต้องดูแลรับผิดชอบ นะเก็บส่งให้กับบริษัททุกๆปีปีนี้แค่9 ล้านนะปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ มองเห็นภาพเบี้ย9 ล้านที่ M จะต้องบริหารการเก็บเบี้ยเหล่านี้เข้ามาสู่บริษัท น่ากลัวไหม ถ้ามองว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะมันเยอะใช่ไหม9 ล้าน แต่ถ้าเก็บได้เนี่ยรู้ไหมว่าผลตอบแทนมหาศาลขนาดไหนนะครับแล้วลูกค้า9 ล้านเนี่ยนะครับคิดเป็นตัวลูกค้าเนี่ยนะครับประมาณ400 ราย ถ้าเราบริหารลูกค้า400 รายเนี่ยนะครับ ให้เป็นฐานการตลาดของเราเนี่ย พวกเราคิดว่าจะมหาศาลขนาดไหนรู้ไหมตอนนี้บริษัทเมืองไทยเนี่ยเล่นกับลูกค้าเก่ายังไง เบี้ยเดือนหนึ่งประมาณ 5-6 พันล้านมาจากลูกค้าเก่านะครับที่เวลาบริษัทออกโปรโมชั่นออกอะไรดีมาบริษัทจะส่งให้ลูกค้าเก่าก่อนเลยนะครับ เนื่องจากคุณเป็นลูกค้าเก่าของเราคุณเลยได้รับสิทธิพิเศษ ได้รับข่าวดีได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้เป็นกลุ่มแรกบริษัทส่งโปรโมชั่นนี้ไปให้คุณซื้อได้เฉพาะลูกค้าเก่าลูกค้าเห็นปุ๊บเขามีพื้นฐานเขามีทักษะการซื้อประกันอยู่แล้ว นะครับแล้วรู้สึกเป็นเกียรติด้วยว่าเฮ้ยบริษัทมีอะไรดีๆเนี่ยให้เกียรติส่งมาให้เขาก่อนเขาไม่ได้รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกว่าบริษัทจะขายอะไรให้เขาเลยนะแต่เหมือนกับบริษัทรักษาสิทธิ์ให้เขา ในเมื่อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มันออกมาดีมากให้ผลตอบแทนสูงมากคนทั่วไปเราจะไม่ซื้อเราให้สิทธิ์ลูกค้าเก่าก่อนเพราะโควต้ามันมีจำกัด นะโครงการนี้เนี่ยนะมีแค่งบมีแค่900 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเก่ารีบซื้อก่อนเร็วก่อนที่เราจะขายคนข้างนอกลูกค้าเก่าก็แย่งกันตุ๊บต๊บตุ๊บต๊บตุ๊บต๊บเข้ามา500 ล้าน600 ล้านเฉพาะลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่เนี่ยนะไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ซื้อไม่ทัน เขาขายลูกค้าเก่าเลยเนี่ยนี่คือกลยุทธ์ของบริษัทกลยุทธ์หนึ่งซึ่งได้ผลมากๆใครมีเพื่อนมีญาติพี่น้องเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตบ้าง ไม่ต้องยกหรอก ตอบในใจ <laughs> นะครับพวกเราสังเกตไหมนักขายประกันเก่งๆที่เขาประสบความสำเร็จบางคนขึ้นมาเป็นระดับ M แล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยมีทีมเขาขายเองดูแลลูกค้าเอง นะ ปีแรกที่เข้ามาสู่งานประกันชีวิตเนี่ยนะครับมีลูกค้าแค่ เขาไปขายครอบครัวหนึ่งสมมตินะครับสมมติว่าอาจารย์เนี่ยเป็นตัวแทนประกันชีวิตเป็นนักขาย นะอาจารย์ไปขายประกันให้กับครอบครัวเรา ขายครั้งแรกก็ได้มา1กรมถูกไหม กรมนี่คือกรมธรรม์นะไม่ใช่กรมแบบเหล้า <laughs> นะได้มา1กรมธรรม์ ใช่ไหมครับครอบครัวนี้ปีแรกทำกับอาจารย์แค่1กรมธรรม์ อาจารย์ดูแลดีใช้หลักการ บริหารลูกค้าเนี่ยอย่างดีเลยนะครับบริหารจัดการแบบโอ้ลูกค้าประทับใจปีต่อไปลูกค้าครอบครัวนี้จะซื้อกันก็ซื้อกับอาจารย์ และด้วยความสามารถในการทำการตลาดผ่านไปสัก10ปี จากครอบครัวนี้มีแค่1กรมธรรม์อาจารย์กลายเป็นมี 20-30 กรมธรรม์ ตัวแทนประกันที่ขายประกันเก่งๆเนี่ยครอบครัวหนึ่งเขาไม่ได้ขายแค่กรมเดียวนะ บางทีทั้งครอบครัวนี้มี15กรมธรรม์ แต่ไม่ได้ขายครั้งเดียวเขาขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยลูกค้าจงรักภักดีต่อแบรนด์เขาเชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อถือในตัวเขา วันนี้บริษัทออกโปรโมชั่นอะไรดีๆมานะฮะ ผู้จัดการที่เขาเป็นนักขายเนี่ยเขาจะวิ่งไปหาลูกค้าเก่าเขาก่อน ส่งหนังสือไปให้โทรแจ้งลูกค้าเก่าก็จองกันพึบพับพึบพับโอ้มีเบี้ยเข้ามา4 ล้าน5 ล้านไม่ได้ไปขายลูกค้าใหม่เลย นะจากฐานลูกค้าที่มีเนี่ยเขาก็ขยายออกขยายออกขยายออก นี่คือลูกค้ากลุ่มที่1ที่เราต้องบริหาร ถ้าเราบริหารเป็นเนี่ยนะครับ นะ เบี้ยของเราเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยช่องทางการมาของเบี้ย 90% มาจากทีมงานที่ขึ้นตำแหน่งจริงไม่จริง ถ้าเดือนนี้ไม่มีทีมงานมาขึ้นตำแหน่งเป็นไง กินแห้ว นะครับ แต่ต่อไปในอนาคตเมื่อเราขึ้นมาเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยเบี้ยที่มาในแต่ละเดือนจะไม่ได้มาจากการขึ้นตำแหน่งของทีมงาน อันนั้นเรียกว่าเป็นเบี้ย เหมือนเป็นฐานเบี้ยเฉยๆเป็นเบี้ยหลักที่เข้ามาแต่ต่อไปเบี้ยหลักเนี่ยจะกลายเป็นเบี้ยมาจากลูกค้าเก่า นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีการทำตลาดลูกค้าเก่ามีเป็น100 200ก็ไม่เกิดเบี้ยให้เรา นะเพราะอยู่นานถ้าบริหารใช้ CRM เข้ามาจับนี่นะครับลูกค้าเก่าจะมีเบี้ยให้เราเดือนหนึ่ง 200,000 300,000 นั่นแปลว่าแม้เดือนนี้เราจะไม่รับทีมเข้ามาเราก็ยังมีรายได้หลักแสนอยู่เหมือนเดิม โดยไม่ต้องไปหาขายไปเสนอขายเปิดตลาดใหม่ๆอะไรไม่ต้องแค่บริหารลูกค้าเก่าให้เป็นนะครับเดี๋ยวมันจะมีหลักการที่เราเรียนกันแล้วลูกค้ากลุ่มที่2เป็นใคร ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการนี่คือลูกค้าเรา เหมือนเราก็เป็นลูกค้าบริษัท นะบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก่อตั้งบริษัทมาจดทะเบียนอย่างถูกต้อง ผลิตภัณฑ์ที่บริษัทจะขายคือประกันชีวิตและสินค้าบริการทางด้านการเงินทุกอย่างบริษัทก็จ้างนักคณิตศาสตร์ประกันชีวิตขึ้นมาเหมือนเป็นวิศวกรผู้ผลิตสินค้าออกแบบประกันชีวิตแต่ละแบบแต่ละแบบมากลายเป็นตัวสินค้าของบริษัท แต่บริษัทเมืองไทยก็ไม่ได้ไปเสนอขายให้ลูกค้าเอง